สาเหตุที่ได้มาลงคอร์สนี้นะคะ ก็จากคำแนะนำของเพื่อนครูด้วยกันนะคะ ที่ได้แนะนำให้มาเข้าร่วมกิจกรรมตรงนี้ ประสบการณ์แต่เดิมนั้นก็เคยพอมีมาบ้างนะคะ ในการที่ได้ฝึกปฏิบัติสมาธิ แต่ว่าก็ไม่ได้ ถึงขั้นเข้มข้นมาก เป็นคณิกะสมาธิ เป็นสมาธิเบื้องต้นนะคะ แล้วก็หลังจากที่ได้เข้าร่วมหลักสูตรของท่านหลวงพ่อสายท่านพ่อวิริยังนะคะ ก็รู้สึกว่า เป้าหมายของพุทธศาสนานั้นก็คือมีลักษณะที่ชัดเจนคล้ายๆกัน คือการที่ทำให้พวกเราได้เป็นพุทธศาสนิกชนที่ดี มีสมาธิมีสตินะคะ ตรงนี้ก็เลยคิดว่ามันมีความสำคัญมากกับชีวิตประจำวันของพวกเรา โดยเฉพาะผู้ที่ทำงานหรือผู้ที่อยู่ในสายอาชีพใดก็ดี สมาธิ ที่ ครูสดได้รับประสบการณ์จากตรงนี้นะคะ สิ่งที่รู้สึกว่าเป็นผลประจักษ์เลยจากการได้ เดินจงกรมแล้วก็การ นั่งสมาธิ ก็พบว่าการนั่งจงกรมและการนั่งสมาธิต้องทำคู่กันแล้วก็สอดคล้องกัน
อืม ใช่ใช่
จิตจะรวมมีพลังนะคะ
มีปัญ
และการสะสมในแต่ละวันนั้นทำให้ สมาธิเรานิ่งขึ้น มีพลังจิตมากขึ้น สังเกตจากอะไรคะ ก็คือจากการที่เราปฏิบัติทำอะไรเราจะมีสติ แล้วเราอยากจะได้อะไรเราอยากจะขออันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ รู้สึกว่าเราค่อนข้างประสบความสำเร็จและ ได้รับสิ่งดีๆจากผู้คนนะคะไม่ว่าจะทำอะไรถ้าจิตใจเราดีนะคะ
อืม
ก็คือจากสมาธินี่แหละ เราจะมองทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลงไปหมดเลยนะคะ จากที่อาจจะหงุดหงิดบ้างอะไรบ้าง แต่พอมาฝึกปฏิบัติสมาธิเนี่ยผลที่เกิดกับตัวเราก็คือเรา มองโลกในแง่ดีขึ้น เข้าใจสัจธรรมมากขึ้น
ครับ
แล้วก็สิ่งที่ปรารถนาหรืออะไรก็จะมาได้เร็วมากด้วยพลังจิตที่คุณครูสดมีความเชื่อว่ามันสามารถเพิ่มได้จริง จากการสะสมวันละเล็กวันละน้อย เราจะรู้ได้ด้วยตนเองนะคะ มันเป็นปัจจัตตัง นะคะ ตรงนี้ก็อยากจะแชร์ความรู้ให้กับทุกท่านในห้องชมรมนี้นะคะว่า สิ่งที่ได้เข้าร่วมนั้นได้ผลจริง แล้วก็มีผลประจักษ์ก็รู้สึกดีมากที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมโครงการนี้ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ